โอเคครับผม
Okay.
คลิปนี้นะครับทุกคนผมก็อยู่ใน WarZ กันเหมือนเช่นเคยนะครับ และวันนี้นะครับทุกคนผมก็ได้มาอยู่ใน WarZ เซิร์ฟเวอร์ Dark Zone นะครับทุกคน วันนี้นะครับก่อนจะพามาดูเซิร์ฟนี้นะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแรกของปีนี้ปีใหม่ สองพันยี่สิบหก หรือพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพราะฉะนั้นนะครับก็สวัสดีปีใหม่คนดูทุกคนอีกรอบนึงนะครับ ยังไงก็ขอให้คนดูทุกคนนะครับ มีความสุขนะครับ ร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองทั้งปีนะครับ ทุกคนยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่ยังดูกันอยู่และยังไม่ทิ้งกันนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามมาตลอดเพราะว่าผมก็ทำ
Okay.
WarZ มานานมากๆแล้วจริงๆทุกคนทำแบบโอ้โหแบบคือนานมากผ่านอะไรมาเยอะจริงๆไงก็ขอบคุณทุกคนที่ยังไม่ทิ้งกันนะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีคนดูก็ไม่มีผมนะครับทุกคนโอเคยังไงก็สวัสดีปีใหม่อีกรอบหนึงนะครับมาเข้าเรื่องนะครับ วันนี้ก็อยู่ใน WarZ เซิร์ฟ Dark Zone เป็นอีกหนึ่งเซิร์ฟนะครับที่เปิดเซิร์ฟต้อนรับปีใหม่นะครับเพราะว่าเซิร์ฟเนี้ยเพิ่งจะเปิดเลยนะครับทุกคนวันที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยเป็นวันที่สองมกรานะครับแต่เซิร์ฟเนี้ยเพิ่งเปิดวันนี้สดๆร้อนๆเลย
Okay.
ที่สำคัญคือเซิร์ฟเนี้ย Dark Zone เป็นแนวอะไรเซิร์ฟนี้นะครับเป็นแนวเกราะเหล็กนะครับทุกคนก็เป็นแนวเกราะเหล็ก พี วี พี นะครับไม่รอช้านะครับเดี๋ยวพาไปดูดีกว่าว่าของในเซิร์ฟเนี้ยมีประมาณไหนบ้างนะครับอย่างแรกนะครับ อันนี้คือของโปรโมชั่นหลักนะครับ ก็เห็นว่าเริ่มต้นคือ ห้าสิบ บาทนะครับ ได้เป็น จี ซี กล่องเซตแล้วก็กล่องปืนกลนะครับ ถัดมาอีกราคาเนี่ยจะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ได้เพิ่มเติมมาเป็นกล่องสไนนะครับ และสุดท้ายนะฮะก็เป็นราคา สามร้อย นะครับ คือได้เก็บทุกอย่างเลยก็คือเพิ่มเติมเป็นตู้เซฟนะครับ ตัวละครโคลอี้แล้วก็ชื่อไทยชื่อสี อาร์ จี บี ด้วยนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโปรโมชั่นหลักส่วนอันนี้นะครับเป็นกิจกรรมสายฟรีถ้าใครมีเพื่อนเยอะนะครับก็คือมากันเป็น clan หกคนขึ้นไปนะครับแค่นี้นะครับหกคนขึ้นไปรับโปรโมชั่น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ฟรีง่ายๆจริงๆทุกคนคือบอกเลยว่าใครเพื่อนไม่เยอะเนี่ยก็แค่ไปหาโพสต์รับคนแล้วก็เออเตรียมมันมาก็ได้เอาตรงเลยเพราะว่าหกคนเนี่ยได้ตั้งหนึ่งร้อยห้าสิบฟรีๆทุกคนเออนะฮะก็อย่ารอช้านะครับใครมากันเยอะมีพวกเยอะก็ไปหามาเป็นกลุ่มเป็นแก๊งก็ได้นะครับยังไงก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์กลุ่ม WarZ Serve Dark Zone เอาไว้ใต้คลิปนะครับก็คือกลุ่มกลุ่มนี้เลยนะครับเพราะว่ากลุ่มนี้เพิ่งจะเปิดใหม่เลยนะครับทุกคน มาครับทุกคนอย่างแรกนะครับเดี๋ยวผมจะพามาเปิดกล่องให้ดูนะครับว่าของในกล่องเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับกล่องโปรโมชั่นก็เริ่มแรกขอเป็นกล่องห้าสิบแล้วกันนะครับก็คือสองกล่องนี้นะครับผมมีอย่างละร้อยแต่ก็อาจจะเปิดให้ดูไม่หมดหรอกครับเพราะว่าเปิดคร่าวๆอย่างที่บอกว่าเซิร์ฟเนี้ยวันนี้เพิ่งจะเปิดใหม่นะครับจึงยังไม่มีคนให้ยิงไว้โอกาสหน้าเนี่ยถ้ามีคนให้ยิงผมว่าผมน่าจะได้มันได้นัวมากกว่านี้นะครับวันนี้ก็โอเคพามาเปิดกล่องแล้วก็พาไปฟาร์มแล้วกันอ่าเห็นไหมครับว่าดูดิ
Okay.
เอฟ พี เอส ไซส์บนนะครับทุกคนเซิร์ฟหนึ่งหนึ่งอันนี้คือผมมาเซิร์ฟหนึ่งหนึ่งนะครับ เอฟ พี เอส อย่างลื่นอย่างเด้งครับทุกคนดูดิ อันนี้เด้งพุ่งพลาดไปประมาณ เก้าร้อย กว่าเกือบพันนะทุกคนเห็นไหมเกือบเกือบพันนะทุกคนเพราะว่าที่ผมปรับภาพคือ low ทุกอย่างนะครับยกเว้นอ่า texture นะผมปรับสูงสุดเลย texture เพราะว่าเน้นสวยงามพวก skin นะครับทุกคนแต่ที่เหลือเอา low หมดเลยมาไม่รอช้านะครับเอากล่องดีกว่ากล่องปืนกล่องเซตนะครับทุกคนปืนกลนี่ดูชื่อ ปืนกลชื่อตรงตัวนะครับทุกคนนะลองปืนกลดีกว่าทุกคนอ๋อก็มีมีเป็นสี่ แปดกระบอกนะครับทุกคนผมไม่รู้ว่าแต่ละเกรดเนี่ยต่างกันยังไงไม่รู้ว่าไอ้พวกเนี้ยเขาเรียงความเก่งให้หรือเปล่าหมายถึงว่าอันที่อยู่อันบนสุดเนี่ยจะดีที่สุดหรือเปล่าไม่รู้นะครับทุกคนก็เดี๋ยวลองมาดู damage ดีกว่าว่ามันจะต่างกันไหมปึ๊บอ่าโอ้โหเปิดทีละอันด้วยทุกคน skip ให้ไวเลยเงี้ย <laughs> เปิดทีละอันต้องต้อง skip นะครับแม่ผมคิดว่าจะเปิดปุ๊บไปปั๊บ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 อย่างนี้แต่ถือว่ามีเอฟเฟกต์ให้พอนั่งลุ้นหน่อยนะครับแต่ถ้าใครรีบก็ skip เป็นผมก็ได้นะครับ แต่ดูทรงแล้วเมื่อกี้เห็นไหมว่าปืนบนสุดเนี่ยออกไม่ยากนะครับแสดงว่าผมว่ามันน่าจะไม่ได้เรียงนะครับว่าอันไหนโหดมากโหดน้อยนะเพราะว่า
No.
มีบางอันที่ยังไม่ออกให้ผมก็มีอย่างเช่นตอนนี้คือรู้สึกว่าซิกยังไม่ออกปะซิกไอซิกสีเทพทูเนี่ยทุกคนยังไม่ออกนะครับเพราะแล้วคือคิดว่าตอนนี้ มันน่าจะไม่มีผลนะฮะไอการเรียงของนะเพราะว่าเหมือนมันเป็นสีแดงเหมือนกันหมดพื้นแดงเหมือนกันหมดนะครับคิดว่าอาจจะเป็นเกรดเดียวกันหมดแต่ดูอาจจะมีแบบว่าความแรงนิดนึงความลงความรัวต่างกันนิดหน่อยผมคิดว่านะโอเคเดี๋ยวลองหาซิกก่อนตอนนี้คือเปิดยังไม่ได้ซิกเลยปะเออผมจะลองเอามาเทียบนะครับว่ามันต่างเท่าไหร่นะครับแต่ละปืน ตอนนี้ผมเปิดไปพักใหญ่ๆนะครับทุกคนลองคัดของเก็บเข้าคลังไปแล้วเพราะว่ามันเต็มผมเปิดไปเนี่ยออกทุกกระบอกนะครับเหลือแค่ซิกยังไม่ออกนะครับเผื่อๆไม่แน่ว่าซิกเนี่ยอาจจะเป็นของแรงของโกงก็ได้นะครับทุกคนในกล่องนี้นะทุกคนโอเคเดี๋ยวขออนุญาตเปิดต่อนะครับแล้วรอดูว่าถ้าผมได้ครบทุกอย่างเนี่ยผมจะมาเรียงเทียบโอ้ยมาแล้วว่ะซิกผมจะมาเทียบให้ดูเลยดีกว่าว่าว่าแต่ละอันเนี่ยอันไหนดีกว่ากันนะครับทุกคนมาไม่รอช้านะครับเดี๋ยวขอหยิบทุกกระบอกนะครับมาอย่างละอันเพื่อเทียบกันนะครับทุกคนว่าอันไหนมันดีมากน้อยเพียงใดนะครับทุกคนโอเคเริ่มแรกนะฮันนี่มันดู damage ได้ปะวะดูไม่ได้ <laughs> ต้องลองลองยิงเองวะทุกคนมันมันมันดูไม่ได้วะทุกคนเออก็ที่ลองไงวะเนี่ยเราเพิ่งเป็นแบบว่าเราเป็นหัวจ่ายหัวบุกเบิกด้วยนะครับเพราะว่าเซิร์ฟแนวอย่างเงี้ยก็เล็ก พี วี พี เนี่ยเดี๋ยวสุดท้ายนะครับคนเล่นบ่อยๆเขาจะรู้เองว่าปืนไหนดีไม่ดีมันก็จะเลือกเก็บเลือกใช้กันเองแต่เราเพิ่งมาไงทุกคน ดูประมาณนี้อันนี้คือลองให้ความรัวนะทุกคนมันที่ลองยากปะ เฮ้ยดูความรัวมันไม่รู้ damage ทุกคนเออเพราะนั่นคือผมว่า อันนี้คือยิงเร็วขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ และ reload มาขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ ถ้าแต่พวกนี้ผมไม่รู้ว่ามันเขียนขึ้นมาจริงๆหรือว่าแบบว่าทำมาไม่มีผลนะนี่คือถ้าตามจริงๆอ่ะคือเทพทูเนี่ยน่าจะโกงสุดจริงแล้วก็อันเนี้ยเห็นไหมขึ้นเหมือนกันแต่ที่บอกว่าผมไม่รู้นะว่า stat พวกเนี้ยมันมันจริงหรือหลอกนะครับทุกคนโอเคช่างมันแต่นี่คือแน่ๆเลยว่าซิกเนี่ยออกยากสุดๆไม่รู้ว่า rate มันออกยากกว่าปกติหรือว่าดวงผมไม่ดีเองนะทุกคนโอเคถัดมานะครับขออนุญาตเปิดกล่องชุดเซ็ตนะครับทุกคนมีอะไรบ้าง อุ้ยอันนี้แหละชัดเจนเพราะว่าเห็นไหมทุกคนมันเป็นแดงเกือบหมดเว้ยแต่มีทองหลุดมาอันนี้คือแน่ๆเลยว่า ultra rare สีทองเนี่ยดีสุดแน่นอนส่วนสีแดงผมคิดว่า มันน่าจะไม่เท่ากันหมดนะครับแต่คิดว่าน่าจะอยู่ในเกรดเดียวกันคือเอาไปสู้หนึ่งหนึ่งกันได้ครับแต่หมายถึงว่าอาจจะมีความต่างนิดๆหน่อยๆเหมือนปืนที่คุณที่บอกว่าต้องไปลองเล่นเองถึงจะรู้เพราะว่าเซิร์ฟแนวเนี้ยมันแบบว่าต้องลองคนมาบุกเบิกนะครับบุกเบิกเอออย่างผมก็มาวันเนี้ยคงจะลองบุกเบิกให้ดูไม่ได้เพราะว่าไม่มีคนให้ยิงด้วยไงทุกคนใช่ไหมล่ะโอเคมาลองเปิดดีว่ากี่กล่องเนี่ยผมจะได้เซตทองดูสิว่ามันจะออกยากไหมดูดิว่าถ้าร้อยกล่องไม่ออกก็คือผมจะเปิดให้หมดร้อยกล่องนะครับมาจะเปิดจนกว่าจะได้สีทองจะให้ดูนะครับว่า rate ในการเปิดผมเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์เพราะว่ามีร้อยกล่องคิด rate ง่ายๆเลยว่าถ้าผมเปิดไปกี่กล่องเนี่ยก็ rate ออกก็เอามาหักรวมกันนะครับทุกคนมาเดี๋ยวขออนุญาตนั่งเปิดสักพักใหญ่นะครับทุกคนไว้ถ้าผมได้สีทองมาปุ๊บเนี่ยผมจะตัดคลิปมาให้ดูแล้วกันนะครับ อุ้ย เมื่อกี้รีบเปิดเร็วไปหน่อย สีทองหลุดมาแล้วครับท่านผู้ชมหนึ่งชิ้นนะครับ ก็เปิดไปประมาณ สี่สิบ ชิ้นนะครับ ก็คิดว่าโอกาสออกมาเนี่ย คือเดี๋ยวคิดให้ดูนะครับว่าเท่าไหร่ เออผมลืมไป ผมยังไม่สามารถคิดให้ได้นะครับ เพราะว่าเราต้องเปิดให้ครบร้อยชิ้นก่อนแล้วดูว่าเออมันออกมากี่ชิ้น ถึงจะคิดได้นะครับว่า rate ออกมาเนี่ยเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ผมลืมไป <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวต้องรีบเปิดให้หมดหนึ่งร้อยนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยยังไงก็น่าจะต้องเปิดให้ครบหนึ่งร้อยชิ้นนะครับ ไม่งั้นเราก็จะไม่รู้ rate ว่าเออ rate ในการเปิดของผมเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ และอย่างที่บอกว่ามันเป็น rate ของดวงผมนะ ไม่เกี่ยวกับ rate ในกล่อง เพราะว่าไม่แน่ rate ในกล่องเนี่ยอาจจะมากกว่านี้ หรืออาจจะน้อยกว่านี้ก็ได้ เพราะว่าถ้า rate น้อยกว่านี้แสดงว่าผมดวงดีเหี้ยๆเลยนะครับ แต่ถ้ามัน rate มากกว่านี้ก็เออกูดวงซวย <laughs> อุ้ย มาอีกหนึ่งชิ้นแหมแล้วกดเพลินแหมทุกคนตอนนี้สองชิ้นนะครับ ไปต่อนะฮะ โอเคครับทุกคนเปิดไปหมดแล้วนะครับ ก็สรุปง่ายๆเลยโอกาสออกคือประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับย้ำว่าโอกาสนี้คือ rate ในการเปิดของดวงผมนะ ไม่เกี่ยวกับ rate จริงๆ เพราะว่าอย่างที่บอกไปไม่รู้ว่า
Okay.
rate จริงๆเนี่ยโอกาสออกเท่าไหร่นะครับ แต่ผมเปิดได้ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าหนึ่งร้อยกล่องเปิดได้แค่สองชิ้นนะครับ ถ้า rate ในกล่องดวงผมดีก็คือแสดงว่า rate มันอาจจะต่ำกว่านี้ แต่ถ้าดวงผมเหี้ยก็คือโอกาสจะมากกว่านี้อย่าง ห้าหกเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยแต่ผมบอกแค่สองชิ้นนะครับทุกคน <laughs> โอเค มาขออนุญาตนะครับ จัดของไปฟาร์มหน่อยละกันมาดูว่าตอนนี้คือบอสเนี่ยหน้าตาจะประมาณไหนด้วยนะครับไม่รู้ด้วยว่า map เป็นยังไงก็เดี๋ยวต้องไปไปเช็คโชว์กัน เดี๋ยวหาหมวกใส่ก่อน ซึ่งผมคิดว่าหมวกนะ ถ้าดูจากการที่เราได้ปืนซิกมายากๆเนี่ย ผมว่าเซตเทพตูเนี่ยอาจจะเป็นของที่ดีที่สุดก็เป็นได้นะครับทุกคน แล้วก็วิมีกล่องพร้อมลุยลืมรีวิวให้ดูแล้วก็เออสไนยังไม่ได้เปิดนี่หว่าทุกคนขออนุญาตจะขอเปิดกล่องพร้อมลุยก่อนก็ ก็กล่องพร้อมลุยก็ทั่วไปนะครับทุกคนแม็กยาบังเกอร์โล่นะฮะก็มีขายในร้านค้ากล่องละห้าสิบ จี ซี ทุกคนมาโอเคโอเคมาแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาเปิดกล่องสไนสักนิดๆหน่อยแล้วกันผมอาจจะเปิดมาเยอะมากเพราะว่ากล่องสไนเนี่ยผมคงไม่เปิดจนกว่าจะได้ของ rare หรอกอันนี้คือถือว่าเราเสียเวลากล่องนี้เยอะละ <laughs> ผมอยากไปยิงผีแล้วนะครับเอออยากรู้ว่าเซิร์ฟเป็นยังไงเพราะว่าเผื่อเวลามาด้วยกะว่าเซิร์ฟเนี้ยถ้าฟาร์มเป็นโคโลเนี่ยผมต้องเสียเวลาวิ่งอีกนะครับทุกคนมากล่องสไนนะครับกล่องร้อยห้าสิบเป็นกล่องที่แพงสุดในเซิร์ฟนี้นะครับทุกคน โอ้โห ก็คือมีเกรดชัยโยเหมือนกันอะผมเอาให้ดูคร่าวๆแล้วกันเพราะเมื่อกี้ผมเปิดกล่องปืนกลน่ะ ปืนอากล่องหัวตัวผู้ผิดกล่องปืนไอ้ทุยดินพันกล่องเซตเนี่ยผมเปิดไปประมาณสี่สิบกล่องเอ้ย เออถูกละสี่สิบกล่องปะและผมได้ชิ้นแรกมาเพราะแล้วคือผมขอลองเปิดแค่สักสี่สิบกล่องพอแล้วกันเพราะว่าเมื่อกี้โอกาสออกตัวแรกที่ผมออกอะคือมันออกกล่องที่ประมาณสี่สิบเป๊ะๆใช่ครับทุกคนพอแล้วคือผมขอเปิดสี่สิบกล่องพอแล้วกันนะครับมาดูว่ามันจะออกไหมถ้าไม่ออกก็ช่างแม่งครับทุกคนเพราะว่าเราจะไปฟาร์มนะครับ โอ้น้ำหนักเต็มทุกคนขอเก็บของก่อนเพราะว่าไอ้เหี้ยมันกินน้ำหนักเยอะอยู่นี่ทุกคนน้ำหนักเยอะอยู่นี่ทำเล่นไปนะครับขออนุญาตเลย กล่องสไลด์นี่คือเปิดแป๊บแป๊บเต็มแป๊บแป๊บเต็มนะครับเร็วมากมาอีกเจ็ดกล่องนะครับจะครบสี่สิบกล่องถ้ามันไม่ออกก็ช่างมันเลยแล้วกันเพราะว่าเราเปิดให้ดูแค่กล่องหัวตัวพอละเสียเวลาเยอะแล้วอันนี้คือเปิดแค่ครบสี่สิบกล่องพอแล้วกันนะครับอ่ะเอางี้เต็มกระเป๋ารอบนี้ดีกว่าอาจจะเกินสี่สิบกล่องนิดนึงเผื่อลุ้นมันจะออกไปปลายหรือว่าถ้างั้นอ่ะคืออย่างที่บอกไปแหละผมอาจจะดวงดีก็เป็นได้นะครับที่ว่าเมื่อกี้ออกแบบว่าตัวมาเร็วอะกล่องกล่องหัวตัวนะครับได้ตัวมามาเยอะนะครับมาสองอันแต่นี่คือเห็นไหมผ่านไปเกินจะห้าสิบกล่องแล้วนะครับยังไม่มาสักชิ้นทุกคนโอเคมาเดี๋ยวขออนุญาตจัดของไปฟาร์มเลยแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวผมเอาเป็น วี เอ เอส ไปด้วยเพราะว่า มันน่าจะเป็นของผมว่าถ้าเป็นแนวกอลิกอย่างเงี้ย หัวเม็ดเดียวตายใช่ไหมสไนเวสเนี่ยผมว่าอาจจะเม็ดเดียวตายด้วยซ้ำหรือว่าถ้าเจอของถึกหน่อยก็อาจจะเม็ดเดียวไม่ตายแต่คิดว่ามันเป็นปืนรัวยังไงมันก็จะมีความโกงกว่าในระยะใกล้ๆนะครับทุกคนเพราะแล้วก็เอาเป็นสิ่งนี้แหละทุกคนไปนะฮะแล้วก็กระสุน ไปทุกคนจังหวะนี้ปึ๊บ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 มาขออนุญาตพาไปทัวร์เซิร์ฟฟาร์มไปแล้วกันนะครับ มาครับทุกคนสรุปผมลงมาเซิร์ฟฟาร์มมาแล้วครับก็เซิร์ฟฟาร์มเป็นไปอย่างที่คิดนะครับก็เป็นเซิร์ฟฟาร์มโคโลราโดนะครับทุกคนซึ่งมันมีรถให้ drop ด้วยแต่ไม่รู้ว่ามีขายไหมไม่มีขายนะครับรถแล้วก็อย่างหนึ่งคือตอนแรกเนี่ยผมเตรียม วี เอส นะครับกะว่าจะมาเอาไว้ยิงแบบยิงผีเอาปกคลิปเอาอะไรสวยๆใช่ไหมทุกคนสรุปคือเห็นไหมครับ <laughs> ไม่มีแม็ก วี เอส ขายนะครับแอดมินน่าจะลืมลงเพราะอย่างที่บอกว่าเซิร์ฟเนี่ยเพิ่งจะเปิดใหม่แบบปุ๊บปั๊บเลยนะครับทุกคนเพราะแล้วคือผมแบบว่าโอเคเตรียมอย่างอื่นมาก็คือนี่ฮะสไนบาเลตนะครับ เอ็ม แปด เอ สาม ลาเซอร์ก็เอาเป็นลาเซอร์หรือเลเซอร์มาแทนเพราะว่ามันมี เอ็ม หนึ่ง หลายอันอยู่อะที่ผมเปิดได้แต่เนี้ยมันดูแบบเออมันดูมีอะไรทุกคนก็เลยแบบว่าอันเนี้ยมายิงบอสเอาปกคลิปนะครับทุกคนแต่ก่อนจะยิงบอสเนี่ยก็ต้องเอาปืนเดี๋ยวเอาเอออย่างนี้ดีกว่าเอาเพื่อลองความแรงมันแต่ผมว่ามันเป็นแนวเกาะเหล็กอะถ้าปกติเราไปแนวอื่นใช่ไหมบอสปกติปืนกลยิงประมาณร้อยนิดๆตายใช่ไหมสไนแรงก็ประมาณแค่ห้า หก เจ็ดนัดหรือสิบนัดใช่ไหมแต่เซตวันเนี้ยผมจะลองเอาดูว่า เอ็ม หนึ่ง ยิงบอสเนี่ย กี่นัดตายถ้ามันไม่เกินสิบห้าเมตรเนี่ยแสดงว่ามันแรงเหี้ยๆเลยแต่ถ้ามันเกินสิบห้าเมตรเนี่ยก็แสดงว่ามันก็ก็ปกติทั่วไปป่ะวะก็คือเป็นแนวกอเหล็กแหละทุกคนก็ไม่ต้องอะไรมากอันนี้ถือว่าลองก่อนเพราะว่ามันเป็นแบบว่าปืนสี่ไงทุกคนลองให้รู้แล้วรู้รอดไปนะครับจะรู้ว่าหัวตัวเราเนี่ยมันจะถึกประมาณไหนนะครับทุกคนเมื่อเทียบกับเกาะเหล็กธรรมดานะครับ แต่ที่บอกว่าถ้ามันยิงบอสไม่ค่อยแรงมากยิงแบบหลายนัดมากๆก็แสดงว่าโอเคมันก็อาจจะมีการก็เป็นแนวเกาะเหล็ก พี พี ก็คือโดนเกาะเหล็กเกาะเหล็กทุยเกาะเหล็กรูดได้นะครับทุกคนอ่ะตอนนี้บอสมาแล้วนะครับทุกคน รอมาไอ้หนุ่ม ใส่กางเกงมาด้วยนะครับทุกคนเฮ้ยเดินไม่ไกลเว้ยโอเคดีดีดีไม่ต้องไปไกลฟาร์มเมืองนี้ก็ได้นะครับแล้วก็เห็นมันมีบอกว่าป้ายรถเมล์คือตรงไหน <laughs> มีจุดป้ายรถเมล์คือตรงไหนอ่ะเขาบอกว่ามีแต่ไม่รู้ว่า มีจริงหรือเปล่านะครับ โอเคบอสสุดที่ตรงนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตซื้อกระสุน เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด ก่อนนะครับมาแล้วผมซื้อไว้หลายแม็กจะจัดนะครับทุกคนมาอย่างที่บอกว่าจะลองดูว่าปืนไซเนี่ยมันแรงมากน้อยเพียงไหนนะครับทุกคนขออนุญาตเลยไม่ เอ สิบสอง เลยเพื่อปกคลิปสวยๆ หนึ่งเม็ด สองเม็ด สามเม็ด สี่เม็ด อืมห้ามผ่านไป โอเคอันนี้ถือว่าผีไม่น่าซ้อนกันมากนะทุกคนเพราะว่ายิงตัวหน้าตัวหลังมันอยู่ห่างกันอยู่นะครับทุกคนอันนี้คือโดนตัวหน้าทุกเม็ดแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวโดนตัวหลัง เฮ้ย แย่ละอันนี้แย่แล้วแย่แล้ว เอางี้ผมว่านะ ตัวหลังเมื่อกี้เป็นตัวเต็ม แย่แล้ว แย่แล้วมันซ้อนกันนะทุกคน โอ้โห เมื่อกี้อุตส่าห์พูดเลยว่าสวยได้ทดลองดีๆ อันนี้คือตัวที่ยิงตายคือตัวหลังนะคือตัวที่ผมยิงไว้เจ็บนะครับทุกคนพอแล้วคือ ตอนนี้ผมไม่สามารถรู้ได้เลยว่าแม่งกี่เม็ดตายนะครับแบบกี่เม็ด <laughs> ชีวิตกูแม่งทิ้งเลยครับคนมันเหลือครับทุกคน แม่งเอ้ยจังหวะนี้ก็เดี๋ยวอ่ะยิงต่อแล้วนะได้ว่าจะรอบอสเลื่อนลีไม่รอนะครับทุกคนถือว่าเป็นการดูด้วยครับว่าบอสจะเกิดเร็วหรือเปล่านะครับทุกคนมาต่อเนื่อง แต่มันเปลี่ยนแม็กไวอยู่นะทุกคนผมว่าเดี๋ยวผมลองรอบหน้าลองลองไม่ต้องเปลี่ยนกระสุนแบบว่าสับปืนนะแบบว่าลองให้เป็นเองเลย ถือว่าเปลี่ยนเร็วอยู่นะ เร็วกว่าปกติถ้าดั้งเดิมมันน่าจะช้ากว่านี้บอสบอสนี่ไงบอสเกิดใหม่นะครับทุกคนค่อนข้างเร็วนะครับทุกคน แล้วคือผมก็ขออนุญาตนะ เรียกบอสมาก่อน ยิงไปเลยครับกระสุนมันเหลือ ผมจะได้รู้ว่าเออมันเป็นห้าแม็กเต็มๆมาครั้งนี้แหละผมจะได้ลองยิงเลยว่าถ้ายิงบอสเนี่ยกี่แม็กตายถ้ามันยิงแบบไม่กี่แม็กจริงๆแสดงว่าเออเซิร์ฟเนี้ยมันอาจจะของมันของสี่ของเปิดโปรโมชั่นเนี่ยแม่งก็อาจจะมีความโกงกับพวกเกาหลีธรรมดานะครับทุกคนเพราะที่บอกว่าปกติมันก็ใช้เยอะเหมือนกันแล้วเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งมันถ้ามันน่าจะเกิดไปอีกตัวหนึ่งนะครับผมจะเป็นปืนกลนี่แหละยิงดูว่าเท่าไหร่นะครับทุกคนแต่ปืนกลคิดว่าจะมาร้อยนึงแหละ โอ้ สัตว์เอ้ย เฮ้ยหันหลังให้ดิไม่ชอบเว้ย แม่ง คนเราอะหันหลังให้ทำไมเว้ยหันมา น้อง น้อง โอ้ยไอ้น้องเอ้ย ชิบหายแล้วผมไม่นับว่าผมยิงไปกี่แม็กนะครับก็ไม่ได้เดี๋ยวก็ไปสต็อปคลิปดูแล้วกันว่ายิงไปกี่แม็กนะครับ แต่ก็เยอะนะแสดงว่าผมว่าไม่แน่นะอาจจะ damage ไม่ต่างกับปืนปกติแหละทุกคน แต่ถ้าพวก วี เอส มาฟาร์มก็อาจจะไม่แน่ป่ะ วี เอส อะ ใช่ไหม วี เอส เอส อะ เฮ้ยพลาดไปหนึ่งอันนี้ผมพลาดไปหนึ่งนะครับทุกคน พลาดไปแรกไม่เดียว โอเคนะครับทุกคนมาเดี๋ยวผมขอไปดูคลิปนะว่าผมยิงไปประมาณกี่แม็กนะครับทุกคนสำหรับปืนสไน เอ็ม หนึ่ง โอเคครับทุกคนผมไปคำนวณมาแล้วนะครับดูจากคลิปที่ผมยิงมาก็สรุปคือยิงไปประมาณสามสิบสองนัดนะครับอันนี้คือคำนวณแม็กที่ยิงพลาดไปหนึ่งแม็กด้วยนะครับแล้วก็คำนวณแม็กที่เหลือในกระสุนผมได้ทำไปว่าผมเหลือสองเม็ดก็คือผมยิงไปสามก็อันนี้คือเอามาบวกลบแล้วก็ยิงยอดประมาณสามสิบสองนัดตายนะครับไม่แน่ผมว่าอาจจะประมาณสามสิบนัดแหละถ้าเราแบบว่ายิงเร็วๆไม่ให้มันรีเลือดนะครับแต่นี่คือผมแบบขี้เกียจรีเลือดไงแบบว่าไม่ใช่รีเลือดดิขี้เกียจรีแม็กนะครับทุกคนมาอันนี้เดี๋ยวเอาต่อที่ปืนบอลเลยเพราะว่าอุ้ย ปืนเป็นเส้นตรงกันจัดอะก๋วยเตี๋ยวอะทุกคน อันนี้ร้อยเมตรนะครับประมาณโดยประมาณเพราะว่ารู้สึกว่ากระสุนน่าจะมีพลาดอยู่นิดหน่อยครับทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่า ปืนกลเนี่ยมันก็ประมาณร้อยกว่าเมตรทุกคนก็แสดงว่าสรุปคือมันก็ไม่ต่างกันนะครับก็คือคิดว่าเป็นเกราะเหล็กสี่เฉยแหละแต่เพียงว่าปืนไม่แรงเวอร์จากอันเดิมก็แสดงว่าไอ้พวกเกราะเหล็กทั่วไปเนี่ยยิงพวกนี้ตายได้เหมือนกันนะครับก็คือยิงเจ็บได้เหมือนกันก็คือเกราะเหล็ก พี พี แหละนะครับมันอย่างที่บอกว่าผมแค่ทดลองเฉยว่าเออ base พื้นฐานมันเนี่ยมันอาจจะถูกปรับให้เยอะขึ้นกว่าของธรรมดาแบบของร้านค้าหรือเปล่าไงอาจจะแบบเอ้ยของร้านค้ายิงไม่เข้าสรุปคืออันเนี้ยของร้านค้ายิงเข้าแน่นอนนะครับพวกกล่องพวกนี้นะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับทุกคนโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมคงขอจากไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ WarZ เซิร์ฟ DarkZon นะฮะก็จริงคือมันอ่านตอนแรกบอกอ่านว่า DarkZon เออแต่ผมลองไปภาษาอ่านดูอ่านว่า DarkZon เออก็ได้เหมือนกันไม่มีตัว E นะครับก็ใครสนใจอยากเล่นเซิร์ฟนี้นะครับ DarkZon Z ก็เป็นเซิร์ฟที่เปิดใหม่นะครับทุกคนต้อนรับปี สองพันยี่สิบหก เลยนะสนใจก็ลิงก์กลุ่มใต้คลิปนะครับมาลองโหลดลองเล่นฟรีๆนะครับทุกคนไม่ต้องเสียตังค์หรือที่บอกว่าถ้ามากันหกคนขึ้นไปยิ่งดีเพราะว่าได้โปรโมชั่นด้วยนะครับทุกคนหรือไม่ถ้ามีโปรโมชั่นก็มานั่งฟาร์มแบบผมก็ได้นะครับทุกคนแต่ฟาร์มเนี่ยคือหมายว่ามันก็ของถือว่าอันนี้ผมไม่รู้ว่ามัน drop ยากนะหรือว่า เขาลืมปรับ drop ไปด้วยนะทุกคนว่าผมก็ซีซูมาฟาร์มไปทุกคนนะฮะแต่คิดว่าน่าจะลืมปรับนะครับทุกคนโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็คงขอจากไปเท่านี้ถือวันนี้ก็ได้มารีวิวของคร่าวๆแล้วก็ได้มาลอง damage ปืนเฉยๆว่าเออ base มันยังปกตินะครับทุกคนไม่ห่างกับของทั่วไปนะครับทุกคนโอเคสำหรับวันนี้นะครับคงขอจากไปแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนที่ดูกันจนจบด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ